แม่สำเภาทองดวงแขแพทองนะคะ ที่เต่างอยนั่นเองนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะ คนก็มาไหว้กันนะคะ มีเอ่อเขาเรียกชุดไทยถวาย เดี๋ยวมาดูชุดไทยเนาะ นี่ชุดไทยนะคะ คนศรัทธาก็จะมาถวายชุดไทยแบบนี้นะคะ อ่ะ นะคะชุดไทยอันนี้ แม่ตะเคียนนะคะ ไม้ตะเคียน นะคะ อ่ะสี่ห้าต้นนะคะ ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามนี่นะคะ ต้นที่สี่ต้นที่ห้าลำที่ห้าจะใหญ่สุดเนาะเดี๋ยวมาดูมาชมกัน อ่ะชุดไทยก็สวยทั้งหมดนะคะ มีหลายสี ค่ะ อันนี้คือคำ อ่าเขาเรียกว่าเต่างอยนั่นเองนะคะ แล้วด้านนี้ก็จะเป็น ที่ไหว้พระเหมือนกันนะคะ นี่ เนาะ พระนะคะ ก็จะมีธูปเทียน เสียงเซยมซีนะคะ พระมหาจักรพรรดินั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาทัวร์ต่อตรง พญาเต่างอยนะคะ ขอบคุณค่ะ